สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ มาอีกแล้วครับพระเอกนางเอก นางเอกนางเอกมีโอ้ขอมาบางคนก็เพิ่นจะว่าจะก็ขอปูซาดขออย่างเนาะ
ปูสัตว์ล้อเลยว่าซั่นน้องสาวว่า
ว่าอันนี้ จะไปเท่าสองคนไปทำหนังเจาะงำกำแพงอย่างเนี้ย คลิปแล้วสาวสารร้องไห้ครับเบาเหนือเอาไปลงไปนี่แต่ง นี่แหละครับ ขอบคุณพี่ทุกคนที่เข้ามาติดตามซีรีส์สั้นๆ
ความรักจน
ความรักจนๆของบ่าวเหนือและสาวอีสานนะครับขอบคุณทุกพี่ทุกคนเลยที่ส่งกำลังใจแล้วก็
อืม
ยังติดตามคลิปเนาะยังมีความสนใจให้คลิปบ่าวเหนือและสาวอีสาน นี่ครับความรักจนๆของบ่าวเหนือและสาวอีสานนะครับคลิปนี้ก็มาต่อเลย
อืม
คลิปตะกอนทึกไหนและสาวอีสาน
ไอ้ายมาเกาหลี
โอ้ มาเกาหลีเนาะ
อืม
ความเริ่มตอนแรกบ่าวเหนือตัดสินใจแม่นบอกตัดสินใจเนาะว่าจะมาเกาหลีก็ได้มาแล้วครับได้ไปสอบ
อืม
ที่นี่กลับจากลำพูนเนาะ
อืม
กลับจากลำพูนขนของอย่างมาเลยครับให้แม่บ่าวเหนือไปรับมาขนของมาอยู่บ้าน แม่นบอก
อืม
มาขนของมาอยู่บ้านที่นี่ สาวอีสาน ก็เลยอยู่บ้านบ่ได้ก็มีอย่างทำ
อืม
ก็เลยไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวกับแม่บ่าวเหนือนะครับเพราะว่าตระกูลบ่าวเหนือขายก๋วยเตี๋ยวเนาะขายก๋วยเตี๋ยว
อืม เออเย็นตาโฟอยู่เชียงราย
ขายเย็น ครับขายเย็นตาโฟเลยตระกูลของบ่าวเหนือทั้งแม่บ่าวเหนือเนี่ยนะครับ ตั้งแต่เล็กๆบ่าวเหนือเคยไปขายของเย็นตาโฟอยู่ในตู่เมืองเชียงรายเพราะว่าลุงบ่าวเหนือขายอยู่ข้างวัดศรีเกิดโปรโมทเลยเนาะนี่โปรโมทให้หลานเนี่ย
อืม อืมโปรโมทให้ไปเอ็ด
ครับข้างวัดศรีเกิดป้าเอ็ด น้องโอนะครับสองคนนะครับถ้าเป็นหลานเป็นพี่น้องกันนะแท้เลยนะข้างวัดศรีเกิดนะเจ้าเดิมเลยเจ้าตำรับในเชียงรายเลยนะครับเย็นตาโฟนะไปกินเลยเด้อนะขอออกจากจอหน่อยนึง <laughs> นะครับสาวอีสานก็ไปขายก๋วยเตี๋ยว
อืม
ขายเตี๋ยวกับแม่ย่าเนาะ
เหรอ
ขายก๋วยเตี๋ยวกับแม่เท่ารอ
อืม
บ่าวเหนือก็ไปเรียนหนังสือครับไปเรียนภาษาเกาหลี ก็ ไปเช่าเย็นกลับไปเช่าเย็นกลับ20วันเนาะ
อืม 20 มื้อ
ครับ20วัน
อืม
กับพ่อกับตัวโลก ที่นี่ตัวโลกผ่านปุ๊บ สาวอีสานสงสัยคิดหลายแล้วยังนะผอมลงผอมลงเด้
เด้อ โอ
คิดหลาย้เพราะบ่าวเหนือจะได้มาเกาหลีแล้วคิดหลายนอนกลางคืน
ยโพด เออ ที่จริงก็คิดอยู่ดีเลยจ้ะคิดว่า บ่าวเหนือมาเกาหลีแล้วสาวอีสานที่อยู่กับพ่อแม่บ่าวเหนือได้บ่สินะจ้ะย่านมีปัญหาย่านได้เลิกลากันคิดหลายเลยจ้ะช่วงนั้นน่ะเครียดเลย
แม่นอยู่เพราะว่ามันมีแล้วเนาะ
อืม อืม
ลูกไปครับ แม่เฒ่าอยู่ด้วยกันมาได้เนาะ
อืม อืม
แล้วก็แม่ไปครับลูกแม่เฒ่าผิดกันเนี่ยเนาะก็เข้าใจกันเพราะว่า
อืม เราจะไปอยู่ชัยภูมิรอบ่าวเหนือก็บ่ให้ไปจ้ะ
ไม่ไปครับถ้าไปก็คือ
อยากให้อยู่กับพ่อแม่เจ้าของถ้าไปก็คือเลิกกันเลยสินะจ้ะ
เลิกกันผมบอกกันสินะ
ก็มีปัญหาอะไรอะไรอย่างช่วงนั้นก็คือว่าส่วนที่ผ่านมาเนี่ยก็คือว่ายากอยู่จ้ะ
ผมบอก
เนาะ
ทีนี้ ก็ ไปเรียนหนังสือ
อืม
ครับไปเรียนหนังสือก็มาช่วงนั้นบ่าวเหนือก็ รอบิน
อืม
ไปเรียนจบได้ประมาณสัก10 กว่าวันนี่แหละครับตั๋วเครื่องบินออกเร็วเร็ว
อืม อืม
แต่สมัยเดี๋ยวนี้เรียนรอเป็น2-3 เดือนบางครั้งไปเรียนรอตั้งนานนะกว่าจะนี่นะครับบ่าวเหนือก็ไปรอได้10
อืม
กว่าวันที่สาวอีสานในให้พุ่นละตอนนั้นนะ
อืม
บ่อยากให้บ่าวเหนือมา
อืม
นี่บ่าวเหนือก็เลยตัดสินใจมาเกาหลีครับมาเกาหลีให้สาวอีสานอยู่บ้านรอสาวอีสานขายก๋วยเตี๋ยวกับแม่บ่าวเหนือไปเนาะ
อืม
แต่ที่นี่ ก็ เอาแบบว่าเราย่นไปนี่ของสาวอีสานก่อน
อืม
สาวอีสานก็ขายก๋วยเตี๋ยวล้อบ่าวเหนือ จนมาเกาหลีรวมทั้งหมดทั้งบ่าวเหนือกลับไปพักเนี่ยประมาณเกือบ5 ปีเนาะ
กับว่าพักรอบแรกกับไปแต่งงาน3 ปี
เออ 3 ปีแล้วก็มารอบบ่าวเหนือเขา
อืม
ได้เซ็นสัญญามาแท็กที่สองก็อีกปีกว่าเกือบ5
อืม อืม อืมอืม
ปีบ่ได้สาวอีสานขายก๋วยเตี๋ยวกับแม่บ่าวเหนือนะครับ
อืม อืม
ตอนนั้นบ่าวเหนือก็มีทั้งหนี้สิน ก็ส่งเงินไปก็บ่แม่นว่าจะเก็บเต็มเม็ดเต็มหน่วยว่าต้องใช้หนี้สินแล้วก็ส่งให้แม่สาวอีสานบางครั้งก็บ่ได้ส่งให้แกนี่นะบางครั้งบ่าวเหนือหาคนเดียวเนาะสาวอีสานก็พอได้ประคังค่าน้ำค่าไฟ
อืม อืม
ว่าแม่บ่าวเหนือก็บ่ได้ไปทำงานก่อสร้างละเพราะว่าแต่ก่อนทำงานก่อสร้างแกเขาก็เฒ่าเลยมาเปลี่ยนเป็นขายก๋วยเตี๋ยวเนาะ
อืม อืม
สาวอีสานก็ทนเป็นภรรยาที่ดีนะครับอยู่กับแม่เฒ่าได้ต้องอยู่โดยที่ว่า
อยู่ได้ 5 ปี
บ่ได้ ครับอยู่ได้5 ปีแล้วนะครับก็
แม่กับพ่อบ่าวเหนือก็ดีจ้ะแต่ครอบครัวอื่นบ่ฮู้ดอกว่าเป็นจั่งใดแต่ครอบครัวบ่าวนี่บ่าวเหนือน่ะดีอยู่ ดีกับสาวอีสานจ้ะก็เลยอยู่ได้แต่ที่แรกเครียดเลยเด้จ้ะมื้อบ่าวเหนือก้าวขาออกจากบ้านมาน่ะ คิดเลยว่าโอ๊ย <laughs> สิอยู่ได้จักมื้อสินะจ้ะ
แล้วก็ที่นี่บ่าวเหนือก็มาเกาหลีครับ
อืม
มาเกาหลีก็ ปีแรก ปีแรกบ่าวเหนือรับ พูดออกจากปากเลยบ่าวเหนือดีดีเด้ บ่าวเหนือดีดีขนาดเลยส่งเงินสมัยแต่ก่อนนี่ มาสมัยแต่ก่อน
เรตเงินมันดีอยู่ตอนนั้นน่ะ25
ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงละ3,000เบาเรท25เดี๋ยวนี้บ่ได้เดือนสมัยเดี๋ยวนี้33 34 35ครับ
33 อืม
สมัยแต่ก่อนล้านหนึ่งได้42,000 สมัยแต่ก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ล้านหนึ่งได้20,000กว่า 30,000นะครับ
อืม 20,000กว่าอืม
สมัยแต่ก่อน ปีหนึ่งครับบ่าวเหนือส่งเงินดีดี ปีที่สองเริ่มกินเหล้าอยู่แล้ว
ปีที่สองนี่โทรไปบ้านโทรบอกตลอดเลยจ้ะว่าเฒ่าแก่หักนั่นหักภาษีหักนั่นหักนี่นะจ้ะมัน สาวอีสานก็เคยไปไต้หวันมาแม่นบ่จ้ะฮู้เลยว่าโอ้
<laughs>
บ่าวเหนือเริ่มบ่ดีแล้วล่ะจ้ะ
บ่แม่นบ่ดีเรื่องผู้สาวนะ
เริ่มอืม อืม
บ่ดีเรื่องไปกินเหล้าเริ่มกินเหล้าแล้วก็ไปคบกับพี่ไปเล่นไฮโลอย่างนี้นะครับผู้สาวบ่เหนือบ่เอาเลยว่ารักเดียวใจเดียวอยู่รักเดียวใจเดียวแต่เฮาเสลอถลำไปทางพนันแล้วก็เหล้าเนี่ยครับ
อืม นี่ อืม
ก็เลยติดเหล้ามันก็ถือว่าติดอ่ะคือกินกินก็เพราะเนี่ยครับก็กินกินแต่มันจะไปเสียกับไฮโล เนี่ยครับกับปี
เงินเว้นทรงเลยที่นี่น่ะ
ครับ ปีที่สองมาเริ่มทรงขาดเนี่ยก็เหมือนกันหมดครับอยู่ร่วมกันสี่คนก็เหมือนกันหมดเลย
อืม นี่แหละจ้ะอยากให้เมียอยู่บ้านหรือว่าผัวอยู่บ้านที่ผัวได้มาเกาหลีกันเนาะ
ยายเป็น เป็นอุทาหรณ์เนาะเป็นอุทาหรณ์สอนใจ
อืม ให้เข้มแข็งก่อนจ้ะ
ครับให้ใจเย็นๆเข้มแข็งจะไปทะเลาะหรือว่าจะไป
อืม
อาจจะ ผู้ชายอาจจะมาดีอยู่แต่มาเจอทะเลาะแกแบบดีก็มีเอาก็ให้คำแนะนำนะครับนี่คำแนะนำ
อืม อาจจะเป็นอยู่ช่วงหนึ่งจ้ะถ้าเป็นอย่างบ่าวเหนือนี่ตอนนั้นก็ คือลงไปช่วงหนึ่งเนาะ
ลงไปช่วงหนึ่ง
อืม
ลงไปช่วงหนึ่ง
แต่คนอยู่ทางบ้านก็ต้องเข้มแข็งจ้ะ เข้มแข็งบางคนอยู่บ้านก็อาจสิเครียดหลายว่าโอ๊ย อยู่บ่ได้ดอกคันซั้นก็ตัวไผตัวมันอย่างนี้นะจ๊ะนะสาวอีสานน่ะคิดอยู่ตลอดว่า ส่วนสิมาตัดสินใจแต่งงานกับบ่าวเหนืออยู่นำกันนะจ๊ะเลยคิดว่าโอ๊ยถ้าเลิกกับบ่าวเหนือไปขนาดคนนี้คนที่เฮาฮักที่สุดตัดสินใจว่าสิมาใช้ชีวิตนำเฮายังเลิกไปแล้วเฮาไปแต่งงานกับอีกคนนึงเฮายังบ่ทันได้ฮักเขาหลายปานนี้เฮาสิอยู่นำเขาได้บ่สินะจ๊ะ แล้วแม่สาวอีสานก็บอกตลอดเลยเนาะ ว่าลองให้โอกาสมันเบิ่ง ลองให้โอกาสมันเบิ่งก่อนถ้ามันบ่ปรับตัวบ่ดีขึ้นจั่งใดก็ค่อยว่ากันซั้นจ้ะก็เลยว่าเออซั้นก็ลองเบิ่งก่อนแม่นะเนาะ
ผมแม่สาวอีสานกับพ่อสาวอีสานเป็นคนใจดีพ่อเป็นคนใจดีครับฮัก
อืม
ผมโอ้อู้โดจะปากเลยแกฮักลูกเคยฮักอย่างดีพ่อมากลูกสาวแกบ่เคยด่าบ่เคยว่าอย่างแบบ
อืม
ให้เฮาเสียหายเลยนะแกดีครับขอบคุณพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะ
อืม อืม
ผมก็โชคดีที่มาเจอใส่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าดี ทีนี้ปีที่สาม
อืม
ปีที่สามมาเบอร์หนึ่งก็เริ่มเก็บเงินอีกหน่อยนึง
อืม
เริ่มจะดีใกล้จะไปบ้านครับถ้าไปบ้านแล้วเขาบ่มีเงินไปแต่งงานที่นี่เปิ่นจะละเอาละที่นี่นี่ที่นี่ครับผมขอพูด
ฮู้โตนะ
เพราะว่า
เนาะ
ผมมาสมัยก่อนถ้าครบ3 ปีต้องกลับไปบ้านครับต้องกลับไปพักบ้านแล้วเฒ่าแก่ไปเซ็นสัญญาให้เขานะครับ
ต้องกลับไปพักบ้าน อืม
ถ้าเฒ่าแก่บ่เซ็นก็บ่ได้มาอีกนะครับ
ก็คือหมดสัญญาเลย
หมดสัญญาเลย ภายใน มันเป็นสัญญาปีต่อปีแต่ผมอยู่โรงงานนั้นได้3 ปีทีนี้เฒ่าแก่เซ็น แต่มารุ่นสมัยผมนะอยู่ได้6 ปีนะครับสมัยผมก้อนมันนะเดี๋ยวนี้อยู่ได้4
อืม
ปี 10 เดือนเดี๋ยวนี้นะครับคนมาใหม่นะอยู่ได้ 4 ปี10
4 ปี 10 เดือน อืม
เดือนแต่รุ่นผมนะ6 ปี
อืม
ทีนี้ผมก็มาเซ็นสัญญา ใกล้จะเซ็นสัญญาใกล้จะกลับบ้านถ้าผมมีเงินไปแต่งงานเขาคนนี้พอเท่าไทยจะมาเอาเป็นลูกเขยแน่ผมคิดนี่นะใกล้ใกล้เวลาผมเลยเก็บเงินเก็บเงินก็เพราะได้ก็เพราะเขาเป็นหนี้เนาะ
อืม
ก็จะมีแต่เงินกันหนีเงินหักฝากเพราะว่าเงินแต่ละเดือนเขาต้องเอาไปใช้หนี้แล้วก็ให้แม่เฒ่ากินในให้ครอบครัวประคังกันไป
อืม
ว่าหาคนเดียวมันก็สมัยแต่ก่อนมันก็ได้อยู่40,000 40,000เขาหักค่าใช้หนี้สินโอ้หนี้สินมันหลายเนาะ
อืม อืมนี่สิหลายถึงสองครอบครัวเลยจ้ะ
ใน ครับทั้งสองครอบครัวบางครั้งครอบครัวทางอีสานเพิ่นก็บ่ทันเนี่ยเขาก็เอาให้เพิ่นก่อนแล้วก็กู้มาก็ใส่นั่นนะครับบ่แม่นว่าให้ไปเพิ่นเลยหายก็บ่แม่นแล้วก็กู้คืนมาแล้วก็เอาไปใส่หม้องนี้เอาหม้องนี้มาใส่ให้เราเนี่ยครับแบบนี้
อืม อืม อืม
นี่บ่าวเหนือครบ3 ปีก็ ในบัญชีก็พูดง่ายๆเลยบ่มีเงินเลยเนาะเพราะว่ามาใหม่มาได้3
อืมบ่มีเงินเลยจ้ะ
ปีครับแต่หนี้สินเขาหลายหลาย
อืม
ก็ พอได้เงินค่ะกันหนีไปก็ไปแต่งงานกับสาวอีสาน
อืม
ตามที่ ลูกผู้ชายคนหนึ่งได้สัญญาไปแล้วพระเอกได้สัญญากับบ่าวเฒ่าไว้ พระเอกเนี่ยพระเอก ได้สัญญากับบ่าวเฒ่าเนาะ
อืม
ว่าจะวันหนึ่งถ้าป้าบ่าวเหนือพอมีเงินก็จะมาแต่งงานแล้วก็สาวอีสานก็ดีพร้อมครับฮักบ่าวเหนือบ่เคยเปลี่ยนแปลงรออยู่บ้านบ่าวเหนือตั้ง5
อืม
ปี
อืม
บ่าวเหนือก็เลยกลับไปแต่งงานครับไปแต่งงาน แต่งงานก็นี่แหละครับเนาะ นี่ครับแต่งงาน อันนี้เข้าเรื่องแต่งงานแล้วนะครับนี่ไหนนะเข้าเรื่องแต่งงานแล้วบ่าวเหนือผมยาวนะครับสมัยแต่ก่อนบ่าวเหนือมาเกาหลี บ่าวเหนือผมยาวอ๋อให้ปีเขาดูรูปกันเนาะนี่บ่าวเหนือผมยาวยาวบ่าวเหนือผมยาวตูดว่า ตอนนั้นก็ถือว่ายังวัยรุ่นอยู่เนาะ
อืม
วัยรุ่นอยู่20กว่าๆขึ้นแก่ๆหน่อยนึงละ
อืม
26 26 25 26นี่แหละครับ
อืม
ก็ ไปแต่งงานกับสาวอีสานแล้วมือพูดถึงมือแต่งงานเนาะตื่นเต้นบ่
บ่ <laughs> อยู่ร่วมกันตั้ง5 ปีแล้วนะจ๊ะมันก็เลยบ่ตื่นเต้น
มัน ไปแต่งงาน
ก็เฉยๆอะ
มันก็เฉยๆผมก็รู้จักเวลาผมก็ไปพักบ้านตอนที่ผมอยู่ประเทศไทยอยู่ลำพูนผมก็ไปเรื่อยๆนะเนาะ
อืมก็ฮู้จักหมดทุกคนแล้ว
รู้จัก พี่น้องชาวอีสานอาหน้าอาก็รู้จักเกือบหมดละยายก็รู้จักเริ่มคุ้นละแต่วันไปแต่งงาน
อืม
มันก็เหมือนมีความตื่นเต้นแบบเหมือนว่าเขารู้จักเหมือนว่าเขามาแต่งงานตามประเพณีแต่เขาอยู่ร่วมกันแบบเขาอยู่ร่วมกันอยู่มันตั้งนานเลยเนาะ
อืม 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 อืม
ก็มือวันแต่งงานก็แห่ขันหมากกันไปเนาะแต่บ้านเจ้าบ่าว จัดงานอยู่พร้อมที่ไปแต่เจ้าบ่าวไปอยู่บ้านสาวอีสานแล้วครับเจ้าบ่าวไปอยู่พุ่นเราไปนอนอยู่กับเจ้าสาวบนบ้านเซย
มันไกลเนาะ
มันไก่นะครับก็เลยใจจัดงานแต่งงานเนี่ยครับเนาะอันนี้ก็คือ
อืม
ได้แต่งงาน
จัดงานแต่งงานนั่นพ่อกับแม่สาวอีสานก็ฮู้เลยจ้ะว่าบ่าวเหนือมาเกาหลีงวดนี้น่ะบ่ได้เงินดอกเพราะว่าเวลาสาวอีสานอยู่เชียงรายแล้วบ่าวเหนือจะช่วงไหนที่ บ่าวเหนือบ่ส่งเงินก็มีเนาะสาวอีสานก็เครียดนะจ้ะบ่ฮู้สิโทรไปหาผู้ใด
อืม
ก็โทรมาหาพ่อกับแม่สินะพ่อกับแม่ก็เข้าใจว่าโอ้ก็ซั่นแสดงว่าเขาก็บ่มีเงินดอกไงเนาะ
อืม
ที่นี่ภาคอีสานเนาะจะมีเงินมัดมือเนาะ
เงินผูกแขน
จะมีเงินผูกแขนนะจ๊ะเงินผูกแขนแขกมาร่วมงานอย่างเพิ่นผูกแขน แล้วเงินผูกแขนเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวรวมกันนะได้ตั้ง50,000กว่าเนาะ
ได้ 50,000ครับ
อืมได้50,000กว่าที่จริงพ่อแม่เจ้าสาวสิบ่ให้ก็ได้นะจ๊ะเพราะว่าจัดงานเบิดหลายเนาะทางภาคอีสานน่ะเจ้าสาวต้องจัดงานเองเจ้าบ่าวบ่ได้จัดให้เด้จ้ะให้แต่ค่าสินสอด แล้วทีนี้พ่อกับแม่น่ะผูกแขนอยู่นะพ่อกับแม่ก็เอาเงินผูกแขนน่ะเนาะเงินผูกแขนน่ะห่อผ้าให้เลยจ้ะห่อผ้าใส่มือให้บ่าวเหนือเลย
อืม ใช้มือให้ผม
ว่าให้ตั้งหลักใหม่นะจ๊ะ
ให้เริ่มต้นตั้งรักใหม่
เออ นั่นล่ะ ที่
ทีนี้ก็
พ่อก็บอกพร้อมเนาะว่าให้มาเกาหลีงวดนี้นะให้ได้หยังได้หยังนะ
อืม อืม
อืม
นี่แต่งงานไปได้ ว่าพร้อมที่จะเอาลูก
อืม
เนาะจากต่างแต่งงานแล้วนะครับแต่งงานปุ๊บบ่าวเหนือว่าจะไป ปั้นเอาไปปั้นทายาทสักคนหนึ่ง
อืม เพราะว่าได้ลาไปได้เดือนครึ่งเนาะ
ขับไปดาไปเดือนครึ่งกับ2 เดือน
อืม
คิดว่า จะปั้นภายใน2 เดือนนี่เอามาเป็นตัวเป็นตนคนหนึ่งละนี่นะบ่าวเหนือตั้งใจนะนี่เข้าเรื่องจากเรื่องเศร้านะมาเป็นเรื่องนี่ครับเดี๋ยวจากเรื่องนี้ก็จะมาเป็นเรื่องเศร้าอีก เพราะบ่าวเหนือเนี่ยความรักจนๆก็มีแต่เรื่องเศร้าๆนี่ครับแต่ตอนปลายๆจากวันนี้มานี่ก็เริ่มมีเรื่องดีละ
อืม อืม
แต่งงานไปผ่านไปได้10 กว่าวัน
อืม
เนาะ ผ่านไป10 กว่าวันก็เลยพาสาวอีสาน ไปตรวจสาวอีสานก็เริ่มบ่สบายครับ
เริ่มบ่สบาย นี่จะบอกผู้หญิงทุกคนนะจ๊ะแต่สาวอีสานนั้นร่างกายบ่ค่อยดีมาตั้งแต่เป็นผู้สาวแล้วจ้ะ ขอโทษนะจ๊ะพูดเรื่องประจำเดือนผู้หญิงเนี่ยเป็นคนที่มีเม้นไหลจ้ะเป็นเม้นไหลมาตั้งแต่น้อยแล้ว มันจะเป็นเลือดไหลเป็นเม้นไหลแล้วก็เป็นเลือดเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะจ๊ะมาแต่ใดแต่ก็ไปตรวจก็บ่เคยเจออย่างเลยนะจ๊ะเนาะที่นี่ตั้งใจว่าสิเอาลูกกันเนาะ ตั้งใจว่าสิเอาลูก
จะไปตรวจสุขภาพ
ก็เลยไปตรวจสุขภาพไปซาวร่างกายไปอย่างที่จ้ะ ก็เลยแจ็คพอตเลยที่นี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จบครับวันนี้เวลาหมดเวลาครับ
ก็เลยแจ็คพอต
เดี๋ยวผู้พี่อยากรู้บอกว่าบ่าวเหนือไปตรวจสุขภาพแล้วก็เวลาบ่าวเหนือแค่เดือนครึ่งเกือบ2 เดือนบ่าวเหนือปั้นลูกได้บ่ <laughs> มาฟังครับว่าลูกบ่าวเหนือเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
อืม
บ่บ่าวเหนือเดี๋ยวนี้ลูกบ่าวเหนืออายุเท่าใดเนาะ
อืม
ตั้งแต่วันที่แต่งงานได้10 กว่าวันเนี่ยครับแต่อยู่น้ำกันมาได้
อืม
เกือบ 5-6 ปีเนาะ
อืม
5-6 ปีครับตั้งใจจะเอาลูกทีนี้
5ปีกว่า
ผู้พี่มาติดตามคลิปต่อไปเนาะ
อืม
ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ทุกคนครับที่เรียกร้องมาซีรีส์สั้นๆครับซีรีส์สั้นๆ
อืม
ความรักจนๆของบ่าวเหนือและสาวอีสานนะครับ EP 4 ครับถ้าพี่เขาอยากให้มี EP 4ว่ะ นี่ละเข้าข่ายเรื่อง
อืม
เริ่มมาแบบตอนที่11 12ใกล้ว่าพระเอกกับนางเอกจะนี่บ่นะ อยากจะติดตามว่าบ่าวเหนือกับสาวอีสานมีลูกกันกี่คนที่พี่เขาถามมาทุกๆครั้งเลยเนาะว่ามีลูกกันกี่คน
มีลูกบ่
มีลูกบ่แต่งงานกินกันกี่ปีนะครับก็เริ่มมาแล้วครับเนี่ยครับติดตามคลิปหน้าถ้าอยากให้มีคลิปที่4ให้พี่กดไลค์ให้บ่าวเหนือคนนี้ขอ50เนาะ
ลูกผู้หญิงหรือผู้ชาย เออ อืม
ขอ50ไลค์นะครับขอ50ไลค์แล้วก็ถ้าพี่เขาฮักจังใดก็กดแชร์กันได้เนาะ
อืม
แชร์ได้บ่าวเหนือกับบ่รู้จักนะครับแชร์นี่เปิดเขาพี่แชร์ไปเลยนะครับช่วยแชร์บ่าวเหนือด้วยครับผมขอบคุณพี่ทุกคนนะครับติดตามตอนหน้าความรักจนๆของบ่าวเหนือและสาวอีสานนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย